ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Open Toy Studio นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมารีวิว DX Dragonic Booster and King Lion Booster นั่นเองนะครับผม
ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมพลังของทางด้าน Saber กับ Blades นะครับผม
อ่าก็จะเป็นฟอร์มล่าสุดเลยนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับก่อนไปรีวิวนะครับฝากการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะฮะมาเรามารีวิวตัวกล่องกันก่อนดีกว่านะครับผมสำหรับตัวกล่องนะเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดูแบบใหญ่นะเออใหญ่พอสมควรเลยนะครับแล้วก็ทางด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวของ Saber นะครับแล้วก็ Blades นั่นเองนะครับผมเป็นร่างอัปเกรดทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นในส่วนของข้อมือของทั้งสองไรเดอร์นี่นี่เองนะครับมาในส่วนของด้านข้างค่อนข้างจะดูแบบลำบากหน่อยนะเพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างจำกัดนะครับผมก็จะเป็นตัว Blades King Lion Daisenki นั่นเองนะครับผมแล้วก็ด้านหลังนะฮะลูกเล่นก็จะมีประมาณนี้นะครับผมถือว่าเยอะไหมก็เยอะนะแต่ว่าไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่อะไรของกูวะนะมาแล้วก็ในส่วนของด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวของ
Saber นะครับเป็นร่าง Dragonic Knight นะครับผม
อ่าก็จะประมาณนี้นะฮะด้านบนนะครับก็จะเป็นตัวข้อมือของเรานั่นเองนะซึ่งเปลี่ยนได้สองโหมดนะครับก็ด้านล่างนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยดีกว่านะครับผมก็พอแกะออกมาแล้วนะครับผมก็จะมีของประมาณนี้เลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของข้อมือนะครับหนึ่งชิ้นแล้วก็หัวมังกรนะครับผมร่าง Dragonic Knight นั่นเองนะครับอีกหนึ่งชิ้นนะแล้วก็เป็นหัวสิงโตนะครับของร่าง King Lion Daisenki นั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะแล้วก็จะมีเป็นสายคาดนะครับผมซึ่งอันนี้ผมขอข้ามไปเลยนะเพราะว่ามันไม่ค่อยได้สำคัญอะไรนะครับอ่ะมาดูกันที่ตัวข้อมือกันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งตัวข้อมือเนี่ยในฟอร์มนี้เนี่ยจะยังไม่ได้ใส่อะไรทั้งนั้นนะครับแล้วก็พลิกมาด้านล่างนะครับผมจะเห็นเป็นที่กั้นถ่านอยู่ตรงนี้นะฮะเราก็ทำการถอดมาเลยนะครับแล้วก็จะมีสวิตช์อยู่ด้วยกันสองโหมดนั่นเองนะครับก็คือฟอร์มของ Saber กับฟอร์มของ Blades นะครับผมประมาณนี้นะฮะ
นะครับก็จะมาเล่นเริ่มเล่นของร่าง Dragonic Knight ของ Saber กันก่อนเลยครับ
อ่าซึ่งต้องใช้หัวมังกรนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยดีกว่านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมีเป็นตัวจอยอยู่นะครับผมอันเริ่มเลยแล้วก็ตรงนี้จะเป็นรูรับนะฮะก็ในส่วนของหัวนะครับก็จะมีรูรับเช่นเดียวกันนะครับผมก็ทำการประกอบไปเลยนะฮะโดยการดันตรงนี้เข้าไปก่อนนะครับผม ไปตรงนี้ชึบอ่า
อ่าได้แล้ว
ประกอบได้สักทีโคตรยากเลยนะครับ
ลำบากลำบน
เป็น DX ที่แม่งเล่นลำบากมากนะครับผมอ่ะก็ทำการหุบปากมันไปก่อนนะครับผมเอานี่ลงไปก่อนนะฮะนี่นะครับเราก็จะได้หน้าตาของตัว booster ของ Dragonic Knight มาแล้วนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดเสียงกันเลยนะครับก็สำหรับ Saber เนี่ยจะเป็นในส่วนของสวิตช์ A นั่นเองนะครับผม
อ่า
อ่านี่นะครับซึ่งมันจะมีเป็นไกกดอยู่ตรงนี้นะครับ
เขาหาเครื่องเทศป่ะครับสไปซี่
อ่า อ๋อนั่นคนละ spicy แล้วนี่มันแปลว่าเร้าร้อนเร้าร้อนนะประมาณนี้นะครับผม ก็คือจะมีเสียงเดียวเลยนะครับ อ่า
แล้วถ้าอยากใส่ Wonder Ride Book ไปใช้ทำให้ตายต้องทำไงครับ
ก็สามารถกดอ้าปากได้นะครับโดยจะมีปุ่มตรงนี้นะฮะก็กดเลย
อ่า
นี่นะครับผมก็จะอ้าปากแล้วนะครับด้านในก็จะมีเป็นพวกกลไกการรับ Wonder Ride Book ของมันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูนะก็ใช้ Wonder Ride Book ของ Brave Dragon นะครับผม อ่ะกดเข้าไป อ่าก็จะพูดว่า one reading นั่นเองนะครับพร้อมกับเสียงของ Wonder Ride Book นะฮะอ่ะลองกดดู
อ่า
อ่า
Flame Spicy นะครับนั่นก็แปลว่าเปลวไฟอันเร่าร้อนนั่นเองนะครับผม
อ่าประมาณนี้นะฮะอ่ะเรามาลองสองเล่มดูนะ ใช้เป็น Brave Dragon เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งเป็น Storm Eagle นะครับผม อ่าก็จะพูดว่า Two Reading นั่นเองนะครับ
การผสมผสานอันเร่าร้อนเองครับผม
อ่าเป็น Mix Spicy นั่นเองนะฮะอ่ะมาลองแบบสุดท้ายนะครับก็คือ Three Reading นะครับโดยใช้สามเล่มนั่นเองนะ นี่นะฮะ
Dragonic Spicy นะครับผมก็จะเป็นชื่อร่างแล้วก็ตามด้วยท่าไม้ตายชื่อท่าไม้ตายของเขานะครับผม
อ่า อ่าก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับลูกเล่นนะแต่เดี๋ยวก่อนนะครับมันสามารถเล่นได้เยอะกว่านี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเรามี Dragonic Knight Wonder Ride Book นั่นเองนะครับผมก็มีเล่มนี้ก็จะสามารถเล่นเสียงพิเศษได้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเสียงนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการเล่นเนี่ยก็เราต้องกดตรงนี้ก่อนนะมันก็จะอ้าแค่นี้ใช่ไหมเราก็กดค้างไว้เลยนะครับแล้วก็ทำการ
ง้างขึ้นไป
อ้างอ่าใช่ทำการง้างนั่นเองนะครับมันก็จะพอดีกับ Wonder Ride Book ชิ้นนี้นั่นเองนะอ่ะมาลองเล่นเสียงกัน ตีกันเหลือเกินมาเรามาเล่นเสียงกัน
Dragonic Battle Spicy นะครับผม ก็จะแปลว่าชื่อร่างก็ตามด้วยการต่อสู้อันเร่าร้อนเองครับผม
อ่าก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับหลายคนที่อาจจะสงสัยนะครับผมไม่รู้สงสัยกันหรือเปล่านะถ้าเกิดว่าเราเอาเจ้าตัวพวก Wonder Light Book ชิ้นพวกนี้เนี่ยเอามาเสียบซ้ำๆเนี่ยเสียงมันจะเป็นแบบแตกต่างหรือเปล่าอ่าก็จะเห็นได้ว่ามันไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยนะแค่ตัวเสียงหลักๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ตัวข้อมือนั่นแหละแล้วก็เสียงย่อยๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ตัว Wonder Light Book ของแต่ละชิ้นนั้นๆนั่นเองนะครับผมก็มีประมาณนี้นะฮะส่วนของ Blades กันบ้างนะครับผมซึ่งเราจะใช้เป็นหัวสิงโตหัวนี้นั่นเองนะครับเราก็ทำการประกอบไปเหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับมาเรามาประกอบกันก่อนชึบอ่าอันนี้ค่อนข้างเข้าง่ายกว่าหัวของตัว Dragonic Knight นะครับผมอ่ะทำการหุบไปก่อนยังไม่เสร็จนะฮะยังไม่เสร็จตรงนี้นะครับผมสวิตช์เนี่ยเราก็ทำการเลื่อนไปในโหมด B นั่นเองนะฮะ
เป็น King Lion Booster นะครับผม
มาเดี๋ยวเรามาลองกดที่ตัวไกลตรงนี้นะฮะ
Burst นะครับผม
อ่าอ่าอันนี้จะกดรัวไม่มันเท่าตัว Dragonic นะครับผมมาเรามาลองเล่นตัวของหนังสือดูนะฮะ
Exit Burst นะครับผม
อ่ามามาเสียงที่สองนะครับผมอันนี้ผมก็ใช้เป็น Brave Dragon ไปเลยนะครับเพราะว่าไอ้พวก Wonder Light Book ยิบย่อยของ Brave ผมไม่ได้เก็บนะฮะอ่ะมาลองดู
ก็จะแปลได้ว่า Mix Burst นะครับผม
มาแล้วก็มาที่การอ่านสามครั้งนะครับ
ก็จะแปลได้ว่า Lionic Burst นะครับผม
แล้วก็เป็นลูกเล่นสุดท้ายนะครับผมก็คือการอ้าขึ้นไปจนสุดนั่นเองนะฮะก็เหมือนเดิมเลยนะครับชึบอ่านี่จะกดยากกว่าตัวของ Dragonic หน่อยนะครับผมแล้วก็ใช้เจ้าตัวนี้เลยนะครับ King Lion Daisenki นั่นเองนะครับผมกดลงไป
Lionic Splash นะครับผม
อ่าก็จะมีลูกเล่นทั้งหมดประมาณนี้นะครับผมในส่วนของโหมด Blades นั่นเองนะฮะ ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิว DX Dragonic Knight Booster and King Lion Booster นั่นเองนะครับผมสำหรับ DX ชิ้นนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าดีไซน์แล้วก็ออกแบบมาได้ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนฟอร์มทั้ง Saber แล้วก็ Blades ได้อีกด้วยนะครับผมแต่ว่าติดอยู่อย่างเดียวเลยนะ ก็คือการเปลี่ยนหัวของมันในแต่ละหัวนั่นเองนะ เปลี่ยนโคตรยากเลยแล้วก็โคตรเสียวหักเลยนะครับผมประมาณนี้นะฮะ
ส่วนสำหรับผมนะครับผมคิดว่ามันเป็น DX ที่ค่อนข้างต้องระมัดระวังในการเล่นในการเปลี่ยนหัวนะทางบ้านก็ใครที่มีก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับผม
ก็เสียงหักเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่เพจไลน์นะฮะ
เพจ DX Warehouse นะครับ เป็นเพจสปอนเซอร์ของเรานะครับผมอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ
อ่าก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ละกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้ละกันเนาะยังไงก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปนะครับ
และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
อ่าคลิปหน้าจะมารีวิวอะไรฝากติดตามด้วยละกันนะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ครับ